Tech on time.
อีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงในวงการ ไอ ที ที่น่าสนใจในครั้งนี้ เป็นเรื่องของ Mozilla Firefox ครับ เมื่อ Johnathan Nightingale รองประธาน Mozilla Firefox ตัดสินใจยื่นใบลาออกจากตำแหน่ง โดยจะมีผลในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ส่วนเหตุผลที่ทำให้ Nightingale ตัดสินใจเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัว รวมถึงต้องการที่จะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีให้กับชุมชนในโตรอนโต ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาพักอาศัยนั่นเองครับ และถึงแม้ว่า Nightingale จะพยายามก้าวลงจากตำแหน่งอย่างมีความสุข ไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งใดๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการค้นหาผู้ที่จะมานั่งแท่นบริหารในฐานะ ซี อี โอ คนใหม่นั้น เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรครับ ซึ่ง Mozilla Firefox ได้คว้าตัว Brendan Eich ผู้พัฒนา JavaScript มารับหน้าที่แทนครับ แต่หลังจากการเข้ารับตำแหน่งได้เพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น Brendan Eich ก็ต้องรีบเก็บข้าวของออกจากตำแหน่งดังกล่าวทันที หลังมีเสียงเรียกร้องไม่ยอมรับอันเนื่องมาจาก Brendan Eich นั้น ได้เคยมีการบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนโครงการที่เปิดให้เพศเดียวกัน สามารถแต่งงานกันได้หลังจากนั้น Mozilla ก็ได้ประกาศให้ Chris Beard จากเดิมที่เป็น ซี อี โอ รักษาการขึ้นเป็น ซี อี โอ ตัวจริงนั่นเองครับ แต่สิ่งที่น่าติดตามมากไปกว่านั้นก็คือ ความเปลี่ยนแปลงของ Mozilla Firefox ในครั้งนี้จะมีผลอย่างไรกับทิศทางและผลิตภัณฑ์ของ Mozilla Firefox ต่อไปจากนี้ต่างหากครับ
Tech on time.